ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ HP Deskjet มาหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ อ่า HP Deskjet นะครับ ของใหม่ของเก่าก็ดูที่แผ่นซีลแล้วกันนะครับ ถ้ายังไม่แผ่นซีลก็ของใหม่แหละ แต่ถ้าไม่มีแผ่นซีลก็ควรพิจารณาดูนะครับ ว่าเขาฟอกเครื่องเก่ามาให้คุณใช้นะฮะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมก็ขอลองแกะดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับ มันจะมีแผ่นซีลอยู่ตรงนี้เนาะ ค่อยๆแกะออกนะครับ ระวังเป็นรอยข้างล่าง เครื่องมีขนาดที่เล็กมากนะครับผม กระทัดรัดเบานะครับผมไม่หนักนะครับ ก็อันนี้ถุงทิ้งไว้นะครับ ตัวที่เขาแถมมานะ เขาบอกว่าเขาแถมหมึกมาด้วยนะครับ เป็นหมึกสองอันนะครับ เป็นหมึกสีแล้วก็ขาวดำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะเลยเนาะตัวนี้เขาบอกว่าให้เปิดฝาตัวนี้ออก อ่ะ เสร็จแล้วให้เปิดตัวนี้ออก โอเค ต่อไปเราก็ทำการหาปลั๊กมาเสียบนะครับ เขาแถมปลั๊กมาให้ด้วยนะ นี่นะครับ มีปลั๊กตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ ไฟเลี้ยงเนาะ ไฟฟ้านี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมเสียบไฟก่อนแล้วกัน หลังจากเสียบปลั๊กเสร็จนะครับ ก็กดเปิดนะครับ ปุ่มตรงนี้นะ กดนะครับ อ่ะ ไฟกระพริบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอให้แถบตรงนี้มันขึ้นมานะ โอเคนะครับ เขาจะเลื่อนมาเองนะครับ เลื่อนมาอัตโนมัติเลยนะ อ่ะ รอก่อน รอก่อน ตอนนี้เดี๋ยวกำลังงงอยู่ อ่ะ ยังนะครับ อ่ะ โอเค รอเขาไปก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ จะเห็นว่าเขาขยับมาตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมซูมไปข้างหน้า อ่า นี่นะครับ เห็นไหม เขาอยู่ตรงกลางระหว่างตรงนี้นะครับ เราก็เอาหมึกใส่เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเราจะเป็นหมึกสีก่อนนะ นะครับ ก็ให้ทำการเปิดตรงนี้ออก อ่ะ นะครับ ตรงนี้ห้ามสัมผัสเด็ดขาดนะครับ อ่า แล้วก็ลอกออก เออ ผมลอกด้านนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ขาวใสสะอาด จากนั้นก็เอาใส่เข้าไปนะครับ ให้เอาฝั่งที่มันมีจุดๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้านในเนาะ อ่า หันเข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ อันนี้ฝั่งสีอยู่ฝั่งทางทิศซ้ายนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วขาวดำก็เหมือนกันฮะ ถอดออกนะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนกันเลยนะครับ โอเคผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา อ่ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาลอง test print กันนะครับ แกะออก ได้ไหม โอ้ย เขาแน่นมากเลย อ๋อ เขาเปิดแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยววางไว้ข้างล่างดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมไว้ด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวกระดาษเนาะ เราก็เอาใส่ไว้ด้านหลังนะครับ ต่อไปก็ต่อสาย ยู เอส บี ได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปดูที่ตัวโน้ตบุ๊กเนาะ เดี๋ยวตัวโน้ตบุ๊กผมลองบันทึกด้วย โอ บี เอส ดูว่ามันจะได้ไหม เพราะปกติผมไม่เคยลองแล้วมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าได้เดี๋ยวงานออกมาก็ค่อนข้างจะดีเนาะ ไหนซูมดิ มองไม่เห็น มองไกลเกิน ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการต้องไปทำการโหลด driver มานะครับ ผมได้ทำการโหลด driver มาเรียบร้อยแล้วเนาะ อยู่ในไดรฟ์นี่นะครับ เขียนว่า driver เอช พี นะครับ ผมก็จะทำการติดตั้งเลยเนาะ ก็ติดตั้งตามขั้นตอนเลยนะครับ
I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'm get you to be all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
ก็หลังจากลง driver เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาลองปริ้นดูนะครับ อ่ะ เนาะ มาดูที่เครื่อง เดี๋ยวผมสั่งปริ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า กดสั่งปริ้นไปนะครับ ปึ๊บ ไปที่คำสั่งพิมพ์ครับ ตัวนี้นะฮะ ก็รอสักครู่เครื่องเหมือนจะ <laughs> หมกป่วงนิดนึง อ่ะ นะครับ ตัวนี้เราต้องเลือกนะครับ ผมเป็นเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Desjet หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เป็น Desjet หนึ่งพันสองร้อย นะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะสั่งพิมพ์นะครับ ตัวนี้เป็นงาน เอ่อ ที่อยู่ลูกค้านะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่านามบัตรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองสั่งพิมพ์เนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ ก็ผมจะกดสั่งพิมพ์เลยนะครับ กดไปปุ๊บ นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องจัดเตรียมไฟล์ เตรียมข้อมูลนิดหน่อยเนาะนะครับ ก็รอไปครับโอเคนะฮะ กระดาษออกมาแล้วนะครับ เห็นอะไรไหม อ่า เห็น เห็นนะครับ โอเคนะครับ เหมือนจะสมบูรณ์อยู่นะ อ่า นะครับ มาดูกัน สีเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะ สีดูได้นะครับ ไม่เสียไม่อะไรนะครับ อืม โอเคนะครับ อันนี้ข้อมูลลูกค้านะครับ ก็โอเคนะ สำหรับการใช้งานเครื่องพิมพ์นะครับผม เอ่อ HP Deskjet นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย ไป